สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้เราก็พาทุกท่านมาชมตัวนี้นะครับเป็นตัว เกียร์นะครับมอเตอร์เกียร์มอเตอร์ทดเกียร์ทดแล้วทดอีกเรียกว่าอย่างนั้นเถอะ นะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์เกียร์ขนาด100รอบนะครับ เราจะมีตั้งแต่2รอบ นะครับมอเตอร์ตัวนี้จะมีตั้งแต่2รอบ5รอบ10รอบ20 30 40 50 60 70 80 100 150 200 300 400ถึง 1,000 รอบนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้เราเลือก100รอบมานะครับ100รอบ100รอบเป็นมอเตอร์30วัตต์นะครับ100รอบนะครับ แรงบิดอยู่ที่40กิโลกรัมนะครับ แล้วเรานำมาใส่กับเกียร์ตัวนี้เกียร์ตัวนี้เบอร์40นะครับ100รอบอีกเช่นกันนะครับเบอร์40 100รอบนะครับ100 100 100 100หาร100ก็เป็น1รอบนะครับ1รอบต่อนาทีนะครับตรงนี้เราทำมอเตอร์เกียร์ ทดรอบ100รอบ100คูณ100 100หาร100เป็น1รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้1รอบต่อนาทีก็คือ60วินะครับตัวนี้จะความเร็วเท่ากับเข็มยาวเข็มนาฬิกาเลยนะครับเข็มยาว เข็มวินาทีนะครับตัวนี้สามารถนำไปทำหอนาฬิกาได้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะเอาไปใช้งานนะครับถ้าท่านต้องการรอบเร็วกว่านี้นะครับเราก็เพิ่ม ไป200รอบนะครับถ้าเราเพิ่ม200รอบตัวนี้เขาก็จะหมุน2รอบนะครับเพิ่ม300รอบตรงนี้ก็จะหมุน3รอบนะครับ400รอบก็เป็น4รอบ500รอบก็เป็น5รอบนะครับ นี้นะครับเราก็จะทดไปให้นะครับอยู่ที่ท่านต้องการ ขนาดตัวเนี้ยโหลดตัวเนี้ยกี่รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้สามารถบิดแรงบิดอยู่ได้ประมาณ500กิโลกรัมนะครับแรงบิดนะครับแรงบิดนิวตันเมตรอยู่ในนี้นะครับแรงบิด ไม่สามารถที่จะใหญ่มากได้นะครับเพราะว่าตัวเกลียวตัวนี้เป็นเกลียวทองเหลืองนะครับแล้วก็ตัวในนี่จะเป็นเกลียวเหล็กนะครับเหล็กขบทองเหลืองเป็นเกลียวหนอนอยู่นะครับหมุนตัวแกนในนี้หมุน100รอบ ตัวนี้จะหมุน1รอบนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้รับน้ำหนักบิดแรงบิดได้ที่1นิ้วนะครับที่1เซนเนี่ยใน1เซนหนึ่งเนี่ย แรงบิดบิดได้500กิโล ถ้า2เซนก็เหลือแค่ เอาเรียกว่า1เซน500ถ้า5เซนก็เหลือแค่100กิโลนะครับ รัศมีนะครับจากศูนย์กลางออกมาเนี่ย5เซนได้แค่100กิโลยกได้100โล100โลพังนะครับ เพราะฉะนั้น100กิโลพังเราไม่ควรจะใช้เต็ม100โลนะครับเราก็ใช้แค่50โลนะครับครึ่งหนึ่ง หรือ 60 70 80 พอได้นะครับแต่ถ้า100กิโลนะครับเกลียวรูดเลยเฟืองรูดนะครับ100กิโลต่อแรงบิดตรงนี้5เซนออกมานะครับ5เซน ถ้า10เซน ถ้า50เซนจะเหลือแค่1กิโลกรัมนะครับ50เซนก็คือจากตรงนี้ นะครับจากตัวเนี้ยยาวออกมานะครับ ยาวออกมาเป็นแบบนี้นะครับถ้าอันนี้50เซนนะครับยาว50เซนตัวนี้ล็อก แล้วปลายเนี่ยช่าง ปลายเนี่ยจะยกได้แค่1กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ50เซน ถ้า5เซนก็ได้10กิโล อะไรอย่างเงี้ยนะครับ100กิโล โอ้ยหมื่น นะครับ เราก็ไปดูคำนวณกันเองอีกทีหนึ่งนะครับตามหลักคานยกคานหามนะครับ แต่ที่แน่ๆคือตัวนี้เราเอามาเทสให้ดูนะครับมาทดสอบให้ดูว่าการใช้งานรอบเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองหมุนดูนะครับ เราเอาตัว แบตเตอรี่เราไม่ได้ใช้แบตนะครับเราใช้ ตัวนี้เหมือนแบตเตอรี่นะครับเหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นตัวเรียกว่าpower supply นะครับขนาด 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ power supply 12 โวลต์นะครับถ้าเราใช้แบตเตอรี่มันก็จะไม่นิ่งนะครับก็จะอยู่ที่ 13 12.8 12.6 12.5 นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จำลองแบตเตอรี่มาเอามาทดสอบนะครับเรียกว่าตัวนี้เรียกว่าใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 30 วัตต์ 12 โวลต์ 30 วัตต์ 100 รอบนะครับทดเข้าไปอีก 100 รอบก็จะเป็นอยู่ที่1รอบต่อนาทีนะครับเดี๋ยวเราลองหมุนให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ แรงบิดแบบนี้นะครับ เราหมุนให้ดู ตัวนี้เลยเหมือนน้ำมันรั่วไหม น้ำมันไม่ได้รั่วนะครับ ซีล เดี๋ยวเราลองเอานี้ใส่นะครับเป็นเข็มนาฬิกาสมมุติ เป็นเข็มนาฬิกา1 นาทีนะครับ อันนี้มันไม่ตรงเรา กลับไฟกลับขั้วไฟได้นะครับตัวนี้ถ้าท่านต้องการให้รอบช้าเร็วได้ท่านก็ต้องใช้ตัว PWM 30 วัตต์นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่ม นะครับสำหรับ PWM 30 วัตต์ 12 โวลต์นะครับเอามาทำในการเบารอบ นะครับใช้กับแบตเตอรี่เราก็เบารอบเอานะครับ ตรงนี้เราเอามาให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานนะครับเราก็มีตัวนี้จะเป็นหลักนะครับ100รอบเป็นหลักแล้วเราก็เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตัวนี้เอาว่าเราจะใช้กี่รอบนะครับก็เอาไปบวกลบคูณหารเอานะครับ100 100ก็เหลือ1ตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการให้ เป็น2รอบก็ใช้200นะครับ200ก็จะเป็น2รอบ แล้วก็300ก็เป็น3รอบ400ก็เป็น4รอบนะครับ500 500รอบก็เป็น500ก็เป็น5รอบนะครับอยู่ที่ตัวมอเตอร์นะครับที่เราเอามาใช้800ก็เป็น8รอบนะครับ 1,000 ร้อยก็ 1,000 ก็เป็น10รอบนะครับลองสอบถามเข้ามาดูก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มอเตอร์เฟืองทด100รอบกับ เกียร์บล็อก100รอบเช่นกันนะครับ สามารถสวมต่อกันได้เลยนะครับตัวนี้ราคาพิเศษลองดูหน้าเว็บนะครับ เราทำให้สมาชิกได้ดูนะครับว่าเราจะนำไปใช้งานอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้ ก็สามารถที่จะเอาไปทำเข็มนาฬิกา หอนาฬิกาใหญ่ๆ หรือว่าจะเอาไปหมุนช่อไฟนะครับ ใหญ่ๆก็ได้นะครับ ตัวนี้หมุนเปล่าๆหมุนโล่งๆก็สบายดีนะครับแต่ถ้าเอาไปใช้แรงงัดนะครับสมมุติเราจับตรงนี้งัดนะครับเราจะจับหยุดมันแทบไม่หยุดเลยนะครับแต่ถ้ายาวออกไปสักประมาณ50เซนนะครับเราจับหยุดนะครับ50เซนเราจะจับหยุด นะครับมันดึงหยุดเพราะว่า แรงเขาเรียกอะไรแรงต้านแรงงัดคานงัด ด้ามมันยาวนะครับถ้าเราจับใกล้ๆเนี่ยจับไม่หยุดจับไกลขึ้นจะแรงน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งจับไกลสุด50เซน50เซนจะรับน้ำหนักได้อยู่ประมาณ น่าจะประมาณ10กิโลกรัมนะครับ50เซน มันทุก10กิโลกรัมได้ แต่ถ้า100เซนก็จะเหลือแค่5กิโลนะครับ คานยาวเนี่ยยาวต่อจากศูนย์กลางออกไป100เซนจะเหลือแค่5กิโลกรัม แต่ว่าถ้าเรามากกว่าก็จะทำให้เฟืองตัวในรูดเลยนะครับ เป็นหลักคานยกคานหามนะครับ ตรงนี้เราเอามาให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานนะครับกับตัวมอเตอร์เฟืองทดของเรานะครับ ของกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับเราก็เอามา โมเอามาติดกันเอามา battle กันนะครับทำให้เขาสามารถนำไปใช้งานได้ตามที่เราต้องการนะครับตามช่างต้องการได้นะครับ เราก็จะเจาะรูใส่น็อตล็อกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้มอเตอร์กับตัวนี้กับตัว เกียร์บล็อกนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่ต้องการที่จะ ให้ทำ video อะไรต่างๆก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของ คลิป หลายๆคลิปก็ได้นะครับเราจะคอยมอนิเตอร์อยู่นะครับแล้วก็ ถ้า ไม่พอใจหรือไม่ถูกใจตรงไหนนะครับก็ให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ อย่ากด unlike กดไลค์กด unlike เราก็ไม่รู้นะครับว่าหมายความว่าอย่างไรนะครับกดไลค์ยังพอฟังพอดูดีนะครับแต่ถ้ากด unlike นี่เราไม่ทราบเลยนะครับว่าท่าน unlike เรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกรุณาคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับเราจะได้ปรับปรุงนะครับหรือว่ากด unlike ไม่ได้ก็เข้าไปที่ LINE นักประติดเลยก็ได้นะครับ LINE นักประติด แล้วก็ไป บอกพูดคุยกันได้นะครับหรือไม่ก็โทร มาคุยกัน นะครับในเวลาทำการนะครับ9โมงถึง14นาฬิกา9โมงถึง2โมงบ่าย2โมงนะครับ เพราะว่าหลังจาก2โมงไปแล้วเราก็จะแพ็คของส่งลูกค้านะครับส่งสมาชิก ช่วงหลัง2โมงแล้วเราไม่ค่อยจะว่างรับไลน์นะครับเพราะว่าเราช่วงโควิดนี้เราทำงานอยู่กันแค่ 2-3 คนนะครับ ในกลุ่มของเรานะครับแล้วก็ไปทำงานอยู่ตามสาขาต่างๆตามโกดังต่างๆก็แยกกันทำงานนะครับไม่รวมตัวกันนะครับช่วงนี้นะครับ ในช่วงวิกฤตการณ์ โรคระบาดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านรักษาสุขภาพให้ดีนะครับทำสุขภาพให้แข็งแรงนะครับพยายามหายใจเข้าไว้ลึกๆนะครับ สู้ๆสวัสดีครับ